สีใบแจก สีใบแจกสอบง่าย เนียงนิ่ง อัดเมียนเนียงเคลียนเนียงก็เตา ระบาย เนียงระบายบายแจก คันมนึงไทย น้องกินข้าวแจกทุกวันเพราะน้องหิว น้องไม่มีงานทำงานที่มีทำมันก็สะดุดเพราะหยุด ไม่มีอะไร จะกิน กินข้าวแจกน้องไม่รู้จะทำยังไง ถ้าน้องอายแล้วน้องจะทำยังไง ลูกหลานมีมากมายรอคอยทั้งกรุงเทพและบ้านนอก ต้องต่อสู้ต่อไป ขอบคุณคนไทยที่มาแจกข้าว ฉันนี้ซึ้งใจ ไม่รู้จะตอบแทนอย่างไร ขอให้พระเจ้าอวยพรให้คนไทย ให้ทุกคนปลอดภัย ฉันคนหนึ่งเป็นคนจน ฉันต้องทน รอคอย เมื่อไร หนอ จะกลับมา ให้ฉันได้มี หน้าตาสวยตอนนี้ฉัน ไม่ ต้องการจะสวย แค่ต้องการให้ปลอดภัย ขอบคุณคนไทยที่มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเอาอาหารมาแจกขอบคุณจริงๆรัศมีซาบซึ้ง แล้วก็ให้ทุกคน ได้รู้ว่ารัศมีลำบากเหลือเกิน ทุกคนก็เหมือนกันตอนนี้ ประเทศเรานั้น กำลังลำบาก เพื่อนบางคนอายไม่กล้ากิน เพราะไม่กล้าไปรับของแจก รัศมีมารับของแจก แล้วเอาไปแบ่งให้ รัศมีซึ้งใจ รัศมีไม่รู้จะทำอย่างไร รัศมี ก็ตอนนี้ไม่อยากจะอาย พูดด้วยความจริงใจ ว่ารัศมีลำบากเหลือเกิน รอรอรอ เมื่อไรหนอ จะอิสระเสรี รอรอรอ เมื่อไรหนอ จะปลอดภัย จากโรคร้าย หายจากประเทศไทย รัศมีขอบอกพระเจ้าให้รู้ โปรดเมตตาด้วย เออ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  ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ไม่รู้จะพูดยังไงดี รัศมีได้แต่ขอบคุณ